มันกลายเป็นว่ามันมีปมด้อยมาตั้งแต่ ที่แม่บุญธรรมเสีย บั่นทอนจิตใจตัวเองอยู่ทุกวัน
แม่บุญธรรมคือโลกทั้งใบของเรา คิดถึงเขาไหมแม่บุญธรรม
คิดถึงอะ ทำบุญใส่บาตรให้แม่ทุกวัน
นึกถึงเขาไหมนึกถึงเขาว่าอะไร
คิดถึงแม่เวลาที่แม่ทำกับข้าวให้กิน
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอน
แม่เขาปกป้องทุกอย่าง
สุดจุดลง คิดถึงเธอไม่รู้
พี่นุชอยากจะบอกอะไรไปถึงเขาไหม
บอกว่าลูกคนนี้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่ก็รักแม่มากที่สุดนะ
แล้วมันยังเป็นความรู้สึกที่ยังอยากจะเจอยังอยากตามหาอยู่เหรอครับผม
อยากเจอค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ ในเมื่อพลัดพรากกันประมาณยี่สิบเกือบสามสิบปี ครั้งแรกที่ได้พูดคุยกัน มันไม่ใช่บทสนทนาที่เราคาดหวังไว้แน่ๆเต้ยว่า
ค่ะ
ถูกไหมแล้วอะไรที่ทำให้พี่อยากจะเจอเขาอยู่
ก็อย่างน้อยเขาก็ยังเป็นแม่ เป็นคนที่คลอดเรามา
ไกลสุดขอบฟ้า
ต่อให้เป็นยังไง
ตามหาหั
เราก็อยากตามหาแม่ อยากไปกราบเท้าท่าน
วใจ อีกครึ่งที่ห่าง
อยากจะเจอว่าอยากจะเห็นหน้าแม่
คงอยู่ตรงนั้น
ว่าแม่คนนี้ หน้าตาเป็นยังไง
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา
จะได้รับรู้ว่าแม่น่ะ
ฟ้ากว้างบังตาไม่แกล้งกัน เชื่อว่าสักวัน
เขายังรักหนูอยู่ไหม
จะผ่านพ
เขายังห่วงหนูอยู่ไหม
บ เจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไห
เราไม่รู้สึกโกรธเขาหรอที่เขาเอาเรามาทาน
ล
ตอนแรกก็รู้สึกว่า
ข้างใน
โกรธเขา ว่าทำไมเขาต้องเอาหนูมาแลกข้าว
นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน
พอคิดอีกอย่างหนึ่ง
เรา
บอกเขาคงไม่มีจริงๆอ่ะ เขาถึงได้เอาเรามาเลี้ยง หรือว่าเอามาทิ้ง แล้วมาแลกข้าวเขาอย่างนี้
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้